สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศ สู่ผู้สู่คนครับ มา มา อยู่กระท่อมคือเก่าครับมื้อนี้ สดๆ เลยครับ มา มาครับ บาดนี้ครับ โอ้โห ตอนนี้ครับ เข้าตุ้ยเข้าไปเลยครับพี่น้อง โอ้โห นี่นะครับ ข้นๆ เลยครับ ผักหอย สดๆ เลยครับ